สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการเพลินเพลงกับวิวทิวทัศน์ในนิวซีแลนด์วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ Devonport นะคะ แล้วเราก็ จะพาท่านผู้ชมไปชม วิวบนภูเขา ไปดูบ้านพักซึ่ง เป็น bed and breakfast แต่ว่าตกแต่งแบบสมัยวิกตอเรียนะคะค่ะเชิญติดตามนะคะขอบคุณค่ะ Hello everybody. Today I'm going to take everybody to Devonport. We will across the ferry from here to Devonport, and then I will take everybody around beaches, and we will go to chocolate factory, and after that I will go up the mountain, and I will show everybody the view from the mountain. Please follow me. Thank you. Hello. Can I please have two ticket, return ticket to Devonport? Thank you. How much altogether?
32.
$32. Okay, here you are the money. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
Oh, so you know Thai word as well. Very nice. A little bit, yeah. Oh, okay. Oh, thank you so much. หนึ่ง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  So which pier? หนึ่ง number one หนึ่ง Nice to meet you. ค่ะตอนนี้นะคะ เรือเฟอร์รี่กำลังจะมาถึงนะคะ เราก็ต้องผ่าน gate ที่1นะคะ 1A เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไปลงเรือเฟอร์รี่นะคะ คุณเบิร์ตบอกให้ยิ้มหน่อยว่าดิฉันหน้าบึ้ง <laughs> จริงๆไม่ได้บึ้งอะค่ะก็กำลังคิดว่าจะบอกอะไรท่านผู้ชมดี สมัยก่อนดิฉันบ้านอยู่ที่นอร์ทชอร์นะคะ ก็คือเหมือนกับถ้าเมืองไทยก็คือเหมือนกับฝั่งธนนะคะ ก็จะใช้เรือเฟอร์รี่เวลาที่จะมาในเมือง เพราะว่าในเมืองนี่ค่าจอดรถแพงมากค่ะ ฉันก็จะจอดรถที่ เดวอนพอร์ตนะคะ แล้วก็ข้ามเรือ ช่วงนั้นมาอยู่ที่นี่ 1995 ประมาณปี 2530 น่าจะ 38 นะแล้วหลังจากนั้นอยู่สักพักก็จะภาพยนตร์เรื่องไททานิกพอมาตรงนี้ก็นึกถึงบรรยากาศของ เรือสำราญนะคะตอนนี้โควิด -19 ระบาดใช่ไหมคะ ก็ไม่มีเรือสำราญมาจอดปกติ ตอนที่ลงท่าเรือเมื่อกี้นะคะ จะมีเรือจากประเทศต่างๆ มาจอดเพื่อรับผู้โดยสาร ก็เลยนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งก็คือ My Heart Will Go On นะคะ เชิญท่านผู้ชมรับชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็ฟังเพลง My Heart Will Go On นะคะ ซึ่ง cover โดยดิฉันเองค่ะ
Every night in my Dreams, I see you, I feel you. That is how I knew you go. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till we
ก็คือท่าที่หนึ่งตอนนี้เรากำลังมาถึงเดวอนพอร์ต ดิฉันจะเดินจากตรงนี้นะคะ ไปที่ ที่พักค่ะตอนนี้ดิฉันถอดไอ้มาสก์ได้แล้วค่ะมานั่งพักในระหว่างทางเดินนะคะ จริงๆแล้วดิฉันจะไม่พักแต่คุณเบิร์ตบอกว่า กลัวดิฉันจะเป็นลม <laughs> เห็นว่าดิฉันเป็นผู้สูงอายุค่ะดิฉันก็เชื่อนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นลมจะลำบากกับช่างภาพดิฉันก็เลยต้องนั่งพักค่ะ Moment I'm walking to the accommodation that I already booked, named Peace and Plenty. It is wonderful place. They decorate the room like Victoria period, and everything there is so beautiful. Everybody will see soon.
นี่คือห้องสมุดค่ะ Devonport Library อันนี้เป็น Public เป็นห้องสมุดประชาชนนะคะ พอเห็นห้องสมุดก็ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวบรรณารักษ์ทั้งหลายที่มหาลัยเกษตร แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นบรรณารักษ์ด้วย นี่คือห้องสมุด Devonport ค่ะ ค่ะ เห็นห้องสมุดก็นึกถึงสมัยทำห้องสมุดอยู่ที่มหาลัยเกษตรนะคะ 12 ปี ฝากสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม คลิปด้วยนะคะ ยังคิดถึงแล้วก็ ต้องบอกว่ารักและคิดถึงทุกคนค่ะ ไม่เคยลืม Here we are now. We arrive to the place that I will stay tonight. The name of the place is Peace and Plenty. As I told you at the beginning of the video, the style of the decoration of this house in the Victoria period. ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านที่ชื่อว่า Peace and Plenty นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งแบบสมัยวิกตอเรียค่ะ ดิฉันได้ book ห้องไว้เมื่อ2-3วันไม่รู้ก็คือตอนนี้เดี๋ยวดิฉันจะพักที่นี่นะคะ แล้วก็จะโชว์ท่านผู้ชมว่าข้างในนี่สวยงามขนาดไหนค่ะ เชิญท่านผู้ชมรับชมนะคะดิฉันจะ เข้าไปเช็คอินเดี๋ยวนี้ Hi guys, nice to meet you again.
Hi.
So I just check in. So I hope that I will enjoy the atmosphere here tonight.
I hope so too.
So
I'm sure you will.
yeah.
Yeah.
So hello everybody. May I introduce? This is Grant. He's the son of the owner of this place. So Grant will say something. Please, Grant. Would you like to say?
It's so lovely to have you guys here and to show you a little bit of our home. And my mother has had this business and this beautiful home for
Yes.
20 years now.
20 years, yes.
And it shows a lot of her personality and character, and we love having people to come along and stay with us. So you're very, very welcome today.
Okay, thank you very much, Grant. ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในห้องที่ชื่อว่าวินเซอร์ค่ะ ห้อง Windsor Room นะคะ ค่ะ เชิญท่านผู้ชมลองดูนะคะว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ ค่ะ คุณเบิร์ตไปดูในห้องน้ำก็ดีนะคะ ห้องน้ำก็สวยค่ะ รู้สึกห้องนี้จะมี bath ด้วย What I do, I walk in and I say hello. ตรงบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ แขกที่มาพักจะมารับประทานอาหารเช้านะคะ เป็นบริเวณที่ใกล้ครัวค่ะ At the moment we are in the breakfast room. When we get up in the morning, they will provide us breakfast. And the atmosphere is just like amazing. Only one word I can say is amazing for me <laughs> anyway, because I love this kind of thing. I like antique. I like all the beautiful country and ดิฉันอยู่ในห้องที่ชื่อว่า Devonport ค่ะนะคะ ชื่อ Devonport ก็เป็นสไตล์วิกตอเรียเหมือนเดิมนะคะ คือทั้งบ้านนะคะ จะตกแต่งเป็นสไตล์วิกตอเรียค่ะสำหรับห้องน้ำนี่สำหรับห้องนี้นี่ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ จะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวค่ะ เหมาะสำหรับสองคนพอดี น่ารักค่ะห้องนี้ ชื่อห้อง Devonport นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในนิวซีแลนด์ถ้าอยากจะมาพักช่วง weekend หรือว่าช่วงที่ว่างแล้วอยากจะหาที่เงียบๆมาเดินเล่นริมทะเลมาทานอาหารที่ร้านซึ่งจะมีโต๊ะวางด้านหน้าร้านกินบรรยากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็มาพักที่นี่ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวค่ะค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเรากำลังอยู่ที่ชั้น2ของที่พักนะคะ เป็นอีกห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นบนค่ะ บรรยากาศก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ We are at upstairs at the moment. This is just beautiful Victorian style decoration. Everything just so amazing. So tonight I will stay in this room until tomorrow, and tomorrow I will take everybody to the mountain to see the view from the mountain.
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในห้องอัลเบิร์ตค่ะชื่อของห้องนะคะว่าอัลเบิร์ต ดิฉันพักที่นี่คืนนี้นะคะ ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะแล้วก็ห้องน้ำก็มีอ่างด้วยค่ะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีเป็นห้องอาบน้ำด้วย ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ หมดแรงค่ะ ดิฉันก็จะให้คุณเบิร์ตกลับไปก่อนนะคะ คุณเบิร์ตพักอยู่ไกลจากที่ตรงนี้พอสมควรส่วนดิฉันก็จะพักผ่อนเพราะว่าดิฉันทำงาน ชิฟกลางคืนใช่ไหมคะ เริ่มตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วก็เสร็จ9 โมงเช้าแล้วก็เดินทางมาที่นี่ ช่วงนี้ก็ ต้องพักผ่อนแล้วค่ะ นะคะพบกันพรุ่งนี้เช้านะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไป ชมวิวแล้วก็ไปชม ริมทะเลไปชมร้านต่างๆถ้าถามว่า ตื่นดิฉันคงจะต้องตื่นมากลางคืนเพราะมันคุ้นนะคะคุ้นกับการที่ว่าเราต้องตื่นมาดูแลผู้ป่วยกลางคืนใช่ไหมคะ ว่างดิฉันก็จะฝึกร้องเพลงค่ะนี่คือมีเพื่อนเพื่อนในที่ติดตามคลิปเคย inbox มาถามใน Facebook ว่า เอ๊ะดิฉันไปฝึกร้องเพลงตอนไหนทำงานตั้ง5 วันบางอาทิตย์ทำ7 วัน วิธีฝึกของดิฉันก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ช่วงที่คนไข้หลับดิฉันก็จะใส่ earphone นะคะแล้วดิฉันก็ฟังเพลงบ่อยๆแล้วก็ ช่วงไหนที่ดิฉันตื่นเช้าๆผู้ป่วยยังไม่ตื่นดิฉันก็ฝึกร้องเพลงค่ะฝึกร้องเพลงในครัวบางครั้งก่อนทานอาหารเช้าอะไรแบบนั้นนะคะ I am going to have a rest. I normally always have afternoon sleep, so I'm going to have a rest and then my cameraman will come back tomorrow and then I will take everybody to the mountain to see the view and then see the beaches plus all the shops and houses around here. Please follow me. So good night. See you tomorrow.